เอออุ้ยดอกนี้ อุ้ย
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะนี่พบเกม Wild Bandito เกมนี้เป็นเกมของค่าย PG นะเพื่อนๆไป พกทุนมา 900 บาทกดเทอร์โบเปิดเบาๆได้เป็น10อะชักเลย อุ้ยไหลดีว่ะ อุ้ย อุ้ยสวยครับ สวยครับ สวยครับ โอ้โหสุดจัด เปิดมาก็สวยเลย โอ้โหสวยสวย สวยจัด อุ้ยดอกนี้ครับ โอ้ หวานเจี๊ยบ อุ้ยสุดจัดประหลัดบอก ไปกันต่อ เอากันสิ โอ้ย โป้งไปดีครับ โอ้ยไปกันต่อ เอ้ยเข้าฟรีเฉย เออ โอ้โห มันโคตรจะเกลือ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย มาหน่อยดิเพื่อน อะไรวะ เออ ดอกนี้โอ้ย โอ้ยไม่ต่อว่ะโอ้โหอะไรคะ อะไรวะไป ขอสวยๆสักดอกดิเพื่อน ขอสวยๆ ขอสวยๆ ขอสวยๆครับ อุ้ยอะไรวะ ก็ถือว่าเอาเรื่องไป ส่งท้ายเพื่อน โอ้โห ไป เบส30ไปเลยหมันเขี้ยวว่ะ เอออุ้ยไหลนอกโคตรดีอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห อุ้ยสุดจัด โอ้ยสวยค่ะ สุดจัด เออ เออ ต่อครับ ต่อครับ อุ้ยไหลนอกดีมากเพื่อนเกมเนี่ยเวลาแตกมาเลยอ่ะ โอ้โหหวานเจี๊ยบ ไป bet 50ไปเลยเฮ้ย bet 40เฮ้ย bet 40เฮ้ย bet 40ลืมดู อุ้ยเข้าเฉย bet 40มาลองดูดีกว่าไม่เคยเล่น bet นี้เลย อุ้ย อุ้ย bet นี้แตกดีว่ะ อุ้ย โอ้โห อุ้ยได้อีกว่ะ โอ้ย ไปต่อดิครับรออะไร อุ้ย bet นี้มาสวยหน้าสวยว่ะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ อุ้ย เอ้ยได้ว่ะ เอาละสิ โอ้โหเงียบเลย เออส่งท้ายดิเพื่อนขอสวยๆ อ้าวสั่นเลย โอ้โห เอออุ้ยดอกนี้ อุ้ย โอ้โห สุดจัด โคตรสุด เออส่งท้ายดิเพื่อน โอ้โห โอ้โห คุณมาแค่900 bet 50สักที เออ เออ มาเถอะเฮ้ย อุ้ย อุ้ยได้ต่อครับ โอ้ย อุ้ย โอ้โห ปิดจบได้สวยงาม โอเคเพื่อนๆวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าทุนมาแค่900เองใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า